สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ อิ่มสุข Family ก็มาอัปเดตหลังสวนอีกนะครับไปเป็นรอบๆนะครับ พอดีมาถึงก็ได้เวลาช่วงน้ำ พ่นอัตโนมัตินะครับ ทางสวนเราจะให้น้ำอัตโนมัตินะครับ ไม่ได้มาคอยรดอยู่ อันนี้จะตั้งเวลาไว้นะครับ เนี่ยครับตัวตั้งเวลานะครับ เราจะคอยตั้งเวลาไว้เป็นอัตโนมัตินะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการเเดินมาเปิดปิดหรือว่ามา รดอยู่นะครับ จะถึงเวลาปุ๊บ ก็จะรดเองโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็พามาชมนะครับ ก็เช่นเดียวกันพวกถั่วพวกที่ผมปลูกวันคราวที่แล้วนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นการ รดโดยอัตโนมัตินะครับนี่นะครับ เออนะครับ เขาจะหยดเองเลยนะครับพอถึงเวลาปุ๊บเราไม่ต้องฉีดไม่ต้องพ่นนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่ก็จะมาเนี่ยนะครับตัวตั้งเวลานะครับ เออนะครับ เราจะตั้งกำหนดเวลาไว้เรียบร้อยนะครับ ว่า จะให้รดประมาณ กี่โมงช่วงไหน แล้วก็ครั้งหนึ่งกี่นาทีกี่นาทีนะครับ นี่นะครับ อืมเราก็ สามารถที่จะ ตั้งเวลาได้เลยนะครับผมจะทำเป็นจุดๆไว้นะครับก็ พอดีคุณแม่อยู่ นะครับจะได้ ไม่ต้องคอยรดน้ำนะครับเราก็แค่คอยดูแลอย่างเดียวนะครับ แล้วก็โตเร็วมากเลยนะครับ อันนี้ยอดขึ้นสูงแล้วนะครับ เริ่มขึ้นสูงแล้ว เสียงนกนะครับนกธรรมชาติเลยเนี่ยขึ้นสูงแล้วนะครับ นะครับไม่กี่วันเอง ถ้าเราได้น้ำได้อะไรเข้าที่เนี่ย คือยอดเขาจะไปดีนะครับ Imsuk Family ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับในสวนนะครับ เรื่อยๆนะครับ ว่าการ วางระบบท่อน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นท่อน้ำตรงนี้นะครับจะเป็นระบบเปิดนะครับ ผมก็วางระบบเอาไว้ นะครับ อันนี้เป็นระบบเปิด ผมจะวางอันนี้เป็นระบบเปิดนะครับเพราะว่า ตรงนี้จะเป็นต้นไม้ช่วงต้นไม้ใหญ่นี่เราจะให้เป็นรอบๆนะครับ เราไม่ได้ให้ถี่เหมือนพวก พืชผักสวนครัวนะครับ พืชผักสวนครัวเราก็จะให้ ตามกำหนดเวลานะครับ อย่างเช่นนี่นะครับ อันนี้หน่อไม้ฝรั่งนะครับ เห็นนะครับผมวางท่อไว้อันนี้คือเดี๋ยวพอ พอตรงนั้นดับปุ๊บพอตรงนั้น ดับปุ๊บ สายเส้นนี้ก็จะเริ่มต่อทำงาน แทนนะครับ ตรงนี้ผักบุ้งนี่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่สักทีว่าจะโละเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ผักบุ้งนะครับ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งอันนี้ที่เพิ่งปลูกนะครับก็เริ่มงามแล้วนะครับ อันนี้ของเริ่มแรกนะครับต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่มากเลยก็เริ่มที่จะ เก็บกินได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นระบบตั้งเวลาทั้งหมดนะครับในสวนนี้จะตั้งเวลาทั้งหมดพวกสวนผักนะครับ เราเพื่อเพื่อความสะดวกสบายของพวก ทางเราแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับจะได้ไม่ต้อง ไป คอยมาลดคอยมาดูแลแล้วนะครับ เรื่องเรื่องน้ำนี่ตัดปัญหาไปได้เลยแล้วก็น้ำที่ฉีดตรงนี้จะเป็นน้ำผสมปุ๋ยนะครับปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยที่ผมหมักเองนะครับ เป็นปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับจาก ที่ผมหมักจากเศษผักเศษผลไม้นะครับ ใส่ อี เอ็ม แล้วก็ ลูกแป้งข้าวหมากที่เราทำเองนะครับลูกแป้งแล้วก็ข้าวหมากที่ สามารถเข้าไปดูได้นะครับการทำของลูกแป้งข้าวหมากนะครับ อิ่มสุข Family ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเรามาให้ดูหน่อยหนึ่งว่ากระบวนการในการที่จะ บริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับอ่าเนี่ย หยุดแล้ว พอพูดไปได้หน่อยเนี่ยได้เวลาหยุดนะครับเขาก็จะหยุดของเขาเองโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องยุ่งอะไรนะครับ อ่า อิ่มสุข Family ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาให้ชมในการบริหารการจัดการน้ำนะครับของในสวนนะครับ สวัสดีครับผม